เป็นดราม่าได้ยังไงนะครับอยู่ดีงานเข้านะเพราะมีคนเข้าใจผิดนะครับแล้วก็เข้ามาต่อว่าชุดใหญ่ใน Instagram นะครับสำหรับคุณพ่อลูกแฝดคุณป๊อก ภัสสรกรณ์นะครับสามีสุดที่รักของคุณมาร์กี้ ราศรีที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์รูปขับรถลง Instagram พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าพาคุณป้ามาหาคุณพ่อนานๆทีจะได้พาแกออกมาวิ่งเล่นต่อมาครับมีชาวเน็ตคนหนึ่งฮะเข้ามาคอมเมนต์โดยมีเนื้อหาประมาณว่าโหเกินไปพี่ป๊อกเดี๋ยวนี้เรียกพี่มาร์กี้ว่าคุณป้าเหรอเขาสมควรจะเรียกคุณว่าคุณลุงเหมือนกันนะเพราะคุณอายุเยอะกว่าเขาแก่กว่าเขาอีกพี่กี้มีลูกให้คุณ2คนแล้วนะเนี่ย
ซึ่งทางด้านหนุ่มป๊อกนะคะ ก็เลยรีบออกมาชี้แจงเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เรียกมาร์กี้ว่าป้า แต่ว่าป้านั้นเนี่ยหมายถึงรถของตัวคนที่บ้านเนี่ยก็รู้กัน เพราะว่ารถเนี่ยมันเก่าแล้วค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณป๊อกได้ชี้แจงเรื่องนี้ไปเนี่ยชาวเน็ตคนดังกล่าวก็เลยเข้ามาขอโทษนะคะ พร้อมกับบอกว่าเข้าใจผิด นึกว่าพูดถึงพี่มาร์กี้ เพราะว่าเห็นแท็กมาร์กี้ไป งานนี้แฟนๆก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าชาวเน็ตคนดังกล่าวกันเพียบเลยล่ะค่ะ